นมัสการครับ
นมัสการครับ
การ
ผม
ผม
นมัสการครับผม
กราบนมัสการครับอาจารย์
นมัสการครับปู่
มันคือลิ้นพันกันไว้
มาตามล่าวพัฒนา
อ่า
ของงวดประจำวันที่ที่
เพิ่นว่า
ครับ
นะครับ
มา
กับอาจารย์ต้นเศรษฐีเด้อพี่น้อง
มา มาตามสาวต่างประเทศบาดนี้
กับผมมา
ครับ
ครับ
สาวต่างประเทศ
สาวลาว
สาวไทยบ่ไหว
เพื่อนบ้าน ไปหาสาวเพื่อนบ้านปุ๊อาจารย์
อาจารย์ให้ผมไปน้ำแน่
อืม
สาวไทยถูกสอยต่อยหนัก <laughs> ถึงมัดเดียวล่วง
บอกบอกพี่น้องบอกสาวๆแน่อย่าไปเอาเด็กน้อย มันจะได้กินน้ำตาคันเอาผู้เฒ่ามันอี
ฮะ
ครับวันจันทร์
ครับวันจันทร์
วันจันทร์ที่สี่
วันจันทร์ที่เท่าใดบัดนี้ที่สี่
จันทร์ที่สี่ครับผม
วันจันทร์ที่สี่
ครับ
สี่มีนาคมสี่มีนาคม โอ้สาวเล่าวเอ้าสี่มีมาเงินหล่นเนาะ
อืม
คันบ่แม่นคันบ่ผิดนี่บ่แม่นต้นเศรษฐี
ก็
อ่าปกติ FC เพิ่นฮู้เปิ้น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 จังซี่ล่ะ
อืม
อ่าธรรมดาสี่มีมาคมเอ้าหกเจ็ดมันออกไปแห้งหรอเออเอามันจังซี่ล่ะคนจังเบิ่งดี
เอารถปุ๊อาจารย์
คันเขียนทิมๆก็งามเนาะครับตัวหนังสือเนี่ย
คอยคอมเมนต์มาหาดู
ขนาดได้เขียนเร็วๆก็ยังงามอยู่ตัวหนังสือเนี่ย
โอ้ยคันคัดจริง ๆ นี่งามตัวก็ซั่นเขาสิเรียกพระมหาบ่เนาะ
อืม
ข้อยจะไปสอบมหาอยู่นี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับอืม
เออ จริงๆข้อยสอบมาสี่ปีเลยเด้ แต่ว่าเขาบ่เอิ้นข้อยมหาจักเที่ย
บ่ บ่ บ่ผ่านบ่
บ่ผ่าน <laughs> พวกครูเลยว่าไปสอบอีก
โอ้สอบสี่เที่ยบ่ผ่านอยู่
ก็ได้บ่เอิ้นมาหาเที่ย
บ่เอิ้นมหาจักเที่ยมันบ่ผ่าน
ครับผม
ก็เลยเป็นอต้นเศรษฐีนี่ล่ะเออเอาลาวพัฒนาเนาะ
ครับผม
สาวลาวเด้อสาวลาวสวยๆงามๆอาจารย์ก็มีสูตรจีบสาวลาวอยู่สาวลาวเพิ่น
เอาไป อืม คนคนเราไปเบิ่งเบิดนั่น
คนประเพณีเนาะคนประเพณีคนมีนิสัยวัฒนธรรมมันสวยงามคือกัน
เบิ่งบ่ อาจารย์เอามาให้เบิ่งมาแล้วเพิ่นบ่ให้คนประมูลแล้วบ่ให้คนบูชาแล้ว
ไม่เท่าพอ
บูชาได้คือกัน
บ่ แน่บ่เห็นเอามาโชว์
อันใดโอ้อันไม่เท่าบ่ไม่เท่าพระไม่เท่าก็ธรรมดา พระก็หลากหลายไม่เท่า พระเหลือแต่เงินยวงแหล้วสีขาวๆเงินยวงเท
ตั้งเสีย FC เบิ่งตัวน้อยๆว่ะ
อ่า
โอ้
งวดที่แล้วงวดที่แล้วหกตัวมันดอกหยังเหรอว่าไงหกตัวหกตัวเล่าเดี๋ยวสิ
งวดงวดหนึ่งบ่
เดี๋ยวเออสิแจกสูตร
อ่าไม่ยังจำได้แต่ข้างหลัง
จำได้ตั้งหกสองเจ็ดว่า
หกเจ็ดสองเจ็ด
หกเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ด
หกเจ็ดสองเจ็ดข้างหน้าเดี๋ยววันนี้
ข้างหน้า
ข้างหน้านี
เจ็ด
ห้า
่เป็นแปดอื้อหือเป็นห้า
แปดห้าหกเจ็ด
แปดห้าหรือห้าแปด
อืม
นั่นน่ะเจ้าหันไปหยิบหนังสืออยู่ข้างหลังเจ้าสมมติน่ะอยู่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 ถ่ายพัดลมน่ะมาสมมติว่างเนี่ยนั่นเอออยู่ถ่ายพัดลม
เนี่ยนะแปดห้าหก แปดห้าหกเจ็ดสองเจ็ด
นี่เนาะ
อ่า
กับกับแปดห้าหก
โอ้
อืม
เจ็ดสองเจ็ด
อันตัวนี้บ่ครับนี่
อ่ามา เดี๋ยวสิได้คัดสูตรใส่ให้แข็งๆอ่า เนี่ยแปดห้าอีนี่เนี่ยแปดห้าเจ็ดสองเจ็ดโอ้ยอันมื้อนั้นทุเจ้าว่ามาไทยเว้ยข่อยได้แขนแขนๆเลย
ครับผม
เดี๋ยวข่อยลงให้เบิ่ง
มื้อมื้อวันศุกร์หนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
แปด แปดห้าพอเห็นคลิปนี้โชคดีหลายหลายได้สูตรอาจารย์ไปอีกสูตรหนึ่ง
ครับผม
ห้าหกเจ็ดสองเจ็ดเนาะปกติเพิ่นก็ฮู้อยู่แล้วว่าสี่ตัวนี้เนาะสี่ตัวนี้ออกในไทย
ครับผม
แต่ว่าสาวลาวเพิ่นอาจสิไปแปดหาบ่จักแล้วสี่ตัวนี้ออกในไทย วิธีคือง่ายๆ เนี่ยเดี๋ยวเฮ็ดในเบิ่งแต่ว่างวดที่แล้วมาแต่สองเก้านี่เนาะนับขึ้นไปศูนย์หนึ่งหกบวกสองคงที่ได้แปดเอานี่หันเข้ามาเบิ่งนับขึ้นไปเขาตั้งไว้เลยศูนย์หนึ่งไปทางนี้แปดมานี่ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หกจับใส่กัน เมื่อเราข่อยตัดหนึ่งทิมว่าเมื่อเราข่อยตัดศูนย์ทิมนี่ศูนย์ข่อยบ่เอาข่อยเอาตัวหนึ่งก็ได้หนึ่งหกหนึ่งแปดสองคู่เน้นเนี่ยออกหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ย
ครับผม เน้น หนึ่งหนึ่งแปด
อืม
ออกหนึ่งหนึ่งแปดหกหนึ่ง
ครับ
ครับผม
มางวดต่อมามานี่อ่าแปดบวกสองคงที่เนี่ยบวกสองคงที่ได้ศูนย์อ่าหนึ่งนับขึ้น
ครับ
อ้าว
ไป
เรียนคือเป็นเสียนี่
สองสามหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง
โอ้โห
เนี่ยงวดที่ผ่านมานี่ ชนที่สองเนี่ยวิ่งลูดสอง
พอดี พอดี
ก็มีสองศูนย์สองสามได้สองศูนย์ได้สองสามสองสองสามสามศูนย์ศูนย์ปรากฏว่าเขาจะลูดสอง
เห็นชัด
ครับผม
นี่คือสูตร เห็นว่าเขาจะลูดสอง
เขาตรุดสอง
บาดมั่งวันนี้ เดี๋ยวอาจารย์ที่
ครับงวดล่าสุด
ลงสูตรให้
ครับผม
เจ็ดเนี่ย
ๆเบิ่งนะซุ่มนักคำนวณทางนี้
บวกสองคงที่
ครับ
เจ็ดเนี่ย บวกหนึ่งคงที่
ครับผม
สองเนี่ย นับแต้มขึ้นหนึ่งถึงสองแต้ม นับขึ้นเป็นสามกับสี่มานี่เขายกขึ้นมา ตัวนี้ได้สองมันว่าเจ็ดบวกสองได้เก้างวดนี้เด้นี่ของงวดนี้นะ
ครับผม
ครับวันที่ถึงนี่
ของงวดนี้นะนี่สูตร
สองคงที่
แคปเอาเด้อจำให้ดี เดี๋ยวอาจารย์ทีนไล่เรื่องมาเจ็ดบวกสองอ่าได้เก้าตั้งเก้าไว้เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดอ่าได้แปดตั้งแปดเอาไว้
เก้า
มานี่สองสามสี่เอาสามมาจับใส่นะงวดนี้สามมาจับใส่สามก่อนเลยสามเก้า สามแปดแล้วก็สี่เก้า
สี่แปด
ครับผม
สี่แปดทีนี้ตัวเด่นตัวดับหรือว่าตัวไหนหากันเอง แต่ทีนี้มันจะได้สี่คู่แบบนี้
ครับ
แต่ถ้าเราไม่เอาสี่มันก็จะได้ที่สามเพราะฉะนั้นตัวเน้นตัวเน้นตัวเน้นตามสูตรนะ ตัวเน้นตามสูตรจะต้องเอาตัวตัวที่ต่อคือตัวแรกเลยคือตัวสาม
ครับ
ตัวสาม
สามเก้าสามแปด
อันนี้ตัวรอง
ครับ
สายรูดสายวิ่งจะสามารถได้วิ่งในสูตรนี้ อันนี้คือเก้าอันนี้เจ็ดบวกบวกสองนี้ได้เก้าอันนี้คือตัววิ่ง
วิ่งเก้า
<coughs> อ่าแล้วก็อ่าสามก็คือตัววิ่ง เพราะฉะนั้นจะเด่นสุดๆเลยคือสามเก้านี่คือสูตรเรา และอีกสูตรหนึ่งอ่าหกบวกเจ็ด <coughs> ได้สามชนตัวนี้สามนี่มาค่อนข้างที่จะล้านแล้วหกบวกเจ็ดได้สามเจ็ดบวกสองยังชนเก้าอีก เผลอๆอาจจะมีสามสามเก้าเก้านี่นะสี่ตัวอาจจะได้ตัวนี้เนี่ยอาจจะได้แปด
สักครับ โอกาสเลย
สาม
ส่วนกันมาสองหมองเลย
สามเก้านี่คือชุดสี่ตัว
ครับ ชุดวิน
แต่จริง ๆ แล้วมันมันสามแปดสี่เก้านะสามแปดสี่เก้าแต่มันชนที่เลขสามเนี่ยหกบวกเจ็ดได้สามเจ็ดบวกสองได้เก้าชนที่สามสาม
ครับผม
สามสามเก้าก็เลยเอาแปดตัวนี้มาใส่เนี่ยอ่าเจ็ดบวกหนึ่งนี่ได้แปดเอาแปดตัวนี้มาใส่เป็นแปดสามสามเก้านึกภาพออกปะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วสายหลุดสายวิ่งก็คือเก้ากับสาม
ครับ
เอาเขียนให้สามนี่คือกีบเสาเล่าสามกับเก้าสายหลุดสายวิ่ง เด่นสุดๆเก้าก็ชนสองสองสูตรนี่เจ็ดบวกสองได้เก้าอันนี้เจ็ดบวกสองคงที่ก็ได้เก้าเพราะฉะนั้นเก้าตัวนี้บนอย่างเดียว
ครับ ครับผม
เน้นบน สูตรนี้จะไปบนเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างอย่างตัวเนี้ยหกบวกสองได้แปดมาบนไหม
ครับผม
สองบวกสองได้สี่สี่กับห้าอ่ามาร้อยมาบนห้ามาล่างสี่กับห้าถ้าเรานับแต้มขึ้นนะ แต้มตัวนี้ขึ้น แต่เราไม่นับเราเอาแบบเจาะๆถ้านับแล้วมันจะได้หกชุดสิบสองตัว
ครับหกชุดสิบสองตัว
แต่นี่เอาง่ายๆ เอาง่ายๆ คือแปดชุด
ครับผม
อ่าแปดชุดไปกลับแล้วก็นี่คือชุดสี่ตัว หรือใครชอบสามสี่แปดเก้าอย่างนี้ก็ได้ ถ้านับจริงๆ มันไม่ใช่สามสี่แปดเก้ามันจะเป็นแปดสามสี่เก้า อ่าเก้าสามสี่แปดประมาณนี้จะอยู่ตัวนี้
ครับผม
ตัวเด่นที่สุดคือสามเก้าเอานี่สูตร อันนี้เรียบเรียงให้ดูสูตร
ครับผมมา
เอาปูเขาได้ใส่โลโก้อยู่ปู
เอาเดี๋ยวอ๋อนี่ก็มีคือกันบ่
ครับ
ครับมีโลโก้คือกัน
โอ้สาวเล่าวคันไปทุดงไปทุดงทางพุ่นทุเจ้าต้องเมตตาข่อยนี่เด้อเอาข้าวใส่บาตรให้อาตมาสันนี่เด้ออาตมาแห่งมักทุดงไปแถบฟังโนนแต่ว่าบ่เคยอดดอก ทางลาวเพิ่นใส่บาตรดีดี เป็นบุญเป็นกุศลอยู่อ่าทางเที่ยวเขาก็ เห็นพระสัญจรไปทางเที่ยวเขาก็ย้าน
สัญจร
อ่าเอ้ามันจ่อยเนาะ
ครับ
พระธุดงค์มันจ่อยเด้หน้าตาจอกหลอกอยู่โว้ย <laughs> ย่านย่านพระให้ก็ย่านผี <laughs> อ่ามันธรรมดา พอได้ฟังคำเว้าเฮาบางคนเขาจังชื่นใจเด้
ครับผม
เออฮะนี่ก็เป็นกรณีแนวทางบุญเนาะเฮาก็ว่านั่นล่ะพิจารณาเอาแนวทางบุญแล้วก็ความร่ำรวย
นะพี่น้อง แคปหน้าจอได้ครับได้อบานนี่
แคปในจอขอแต้ม
ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ
อธิบายอธิบายสูตรง่ายๆ
ครับ
ครับผม
อ่าสายหลุดสายวิ่งคือ เอาเนี่ยอ่า
เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับ
ว่า
ลาวพัฒนาแหล่งใหม่นะครับ พระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับ พี่น้อง FC ครับผู้ใดเลื่อนคลิปผ่านนะครับบ่ได้สูตรเด้อพี่น้อง FC เพราะว่าท่านอาจารย์ปล่อยสูตรพร้อมนะครับ เอารอบนี้มีอยู่4คู่นะครับ เน้นเน้นก็คือ 3 9 3 8 4 9 4 8 นะครับ4คู่หนึ่งเด้อพี่น้อง FC เรียก4ตัวพระอาจารย์เพิ่นก็ปล่อยให้ 8 3 3 9 ครับเลขวิ่งนะครับ เด่นสุดมี 3 กับเก้าเด้อพี่น้อง FC เอาผู้ได้โชคมันก็อย่าลืมนะครับ ของท่านอาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังพันแล้วพันแล้วพันแล้ว
ห่วย
เออเป็นนั่นนั่นแล้วกันเออใจเย็นๆ
โอ้ โอ้ไป
ครับ
บอกต่อ
เอาพี่น้อง FC ครับอย่าลืมนะครับ ปูซีหานะครับ หรือว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีผู้ได้โชคมันก็อย่าลืมนะครับ โทรมาหาเซียนอดีได้นะครับ ติดต่อหรือว่าติดต่อเบอร์โทรของปูก็ได้นะครับเด้อปูเบอร์โทรปูตัวใดครับ
โอ้บ่ได้นอนเลยบ่ได้
อืม โอ้ยยังหรอกเดี๋ยวอาจารย์บ่ทันได้ลงให้ใจเย็นๆติดต่อทางพุ่นละเออ
บ่ เอาพี่น้อง FC โชคมันก่อนนะครับจังค่อยติดต่อมาทางเซียนอดีได้นะครับเด้อ
ติดต่อ มิน
เออ
เดี๋ยวสิพามาหาดอก
จะเดินทางมาหาพระอาจารย์นะครับ
เออทางช่องนั่นละอืม
เอาสำหรับคลิปนี้เอาตัวไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ